เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ช้าก่อน ไว้เสาเทียงคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา ยี่สิบสอง ปีก่อน ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นางสิบสี่
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งมีที่ที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
ไปพบข้าหลีเซียวซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวันที่
จางม่านจือแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาว